Result ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยอาจจะค้านนิดนึงว่าผมไม่เชื่อว่าเขาจะอยู่ปีเดียว เพราะว่ารัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาเพื่อพวกลุงนั้นเนี่ยตอนนี้พี่ใหญ่เดิมของฝ่ายประชาธิปไตยกลายเป็นพวกลุงไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่คุณหมายเอ๊ะทำไมเคยจะแก้รัฐธรรมนูญด้วยกันทำประกบกันจูจีเป็นแฟนกันแล้วทำไมทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ ก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจจะมีประโยชน์กับเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็จะไม่ได้แก้เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นห่วงนี้ไหมไม่ได้ห่วง แล้วอย่างที่ผ่านมาครับ เราจะเห็นว่าคุณลุงนะฮะโดนอภิปรายสามวันสามคืน เป็นการเมืองสมัยก่อนนี่ต้องแบบโอ้โหแทบจะยุบสภาหนีเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ยุบหนีละก็ต้องฟังไปวิธีโอ้โหจะเอามาอภิปรายคนรอฟังเลยว่าโดนด่าสาดเสียเทสีสามวันแล้วก็ชัดเจนขนาดนี้จะชี้แจงยังไงจะใช้เวลาเท่าไหร่เขาสามไมค์ไปเลยไง จะชี้แจงยังไง ให้มันแบบเคลียร์ ปรากฏว่าเขาเหนือชั้นกว่านั้นอีกนะฮะลุกขึ้นมายืนแล้วบอกว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่เป็นความจริงเลย แล้วแกเดินออกจากห้องไปเลย คือมึงอธิบายไปสามวันสามคืนแกพูดนิดเดียวแล้วก็ไปเลย อันนี้เขาเรียกโชว์เหนือ คือให้เห็นว่าทำอะไรเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเปลี่ยนนิดนึงว่า ผมเชื่อว่าทุกอำนาจเข้าไปอยู่รวมกันหมดแล้ว โอกาสที่จะไป มีปฏิวัติโดยประชาชนแบบมาเหมือนช่วงช่วงเดือนตุลาหรือว่าพฤษภาธมิฬเนี่ยมันแทบจะไม่เกิดขึ้นแล้วเขาก็ไปรวมกันหมด แบ่งสรรปันส่วนตำแหน่งอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะใกล้เคียงสี่ปีฮะก็จะอยู่ใกล้เคียงสี่ปีเพราะนั้นไม่ต้องฝากถึงเขา แต่จะฝากถึงไม่ได้ฝากถึงในมุมที่จะไปไปโอบอุ้ม แต่จะฝากถึงในผลประโยชน์ของประชาชนว่า ในเมื่อมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบนี้แล้วเนี่ย ช่วยดูแลเรื่องความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนให้หน่อย เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราลองไปดูนะครับ มหาเศรษฐีในโลกที่เขารวยขึ้นมาเป็นอันดับ top สิบ ของโลกเนี่ยมาจากเทคโนโลยีใหม่ๆหมด ประเทศเขาก้าวหน้า เด็กเหล่านี้โตขึ้นมาทำความเจริญก้าวหน้า แล้วเป็นมหาเศรษฐีที่เป็นเด็กหมด รวยระดับโลกอันดับหนึ่งถึงสิบเนี่ยมีสักเก้าตำแหน่งมั้งที่ที่เป็นคนรุ่นใหม่ แต่บ้านเรามหาเศรษฐีที่รวยสามปีสี่ปีทวีคูณขึ้นไปอีกเท่านึงขณะที่คนจนเงินลดลงเรื่อยๆเพราะค่าครองชีพสูงขึ้นเนี่ยของบ้านเราเนี่ยไปนับดูหนึ่งถึงสิบแทบจะเป็นธุรกิจสัมปทานรัฐหมดเลย ธุรกิจสัมปทานรวยเร็ว ธุรกิจสัมปทานรวยขึ้นไปเท่าไหร่ ประชาชนยิ่งเดือดร้อนยิ่งยากลำบากเท่านั้น และความเหลื่อมล้ำความแตกต่างของตรงเนี้ยกี่นาทีนะจ๊ะเมื่อกี้มันแวบๆสองนาทีโอเคความเหลื่อมล้ำตรงนี้เนี่ยมันค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเนี่ยผมมองว่าเขามาบอกว่าเอ้ยพวกนี้ชังชาติไปอยู่นอกประเทศไล่ไปออกไปต่างประเทศมันไม่ใช่หรอกครับ เหมือนสมัยก่อนที่ทำฝิ่นบนภูเขาเขาเรียกทำไร่เลื่อนลอยนะคือชาวแบบชาวเขามาปลูกฝิ่นแล้วฝิ่นก็ไปดูดเอาทรัพยากรพวกอาหารที่แบบเป็นประโยชน์กับพืชไปจนหมดดินจนปลูกไม่ได้ เขาก็ทำไร่เลื่อนลอยย้ายไปที่อื่น พวกนายทุนที่ได้ประโยชน์จากประเทศนี้เขาสามารถขยายธุรกิจไปต่างประเทศได้ แต่เด็กที่คุณบอกว่าให้ย้ายประเทศไปเพราะชังชาติเนี่ยเขาไปไหนไม่ได้เขาต้องอยู่บนประเทศนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากถึงรัฐบาลว่าช่วยดูแลเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องนายทุนผูกขาด เรื่อง ธุรกิจโมโนโพลีหรือว่าที่แบบสัมปทานมาแล้วก็ สมประโยชน์กันมีสองเจ้าสามเจ้าแล้วไม่แข่งกันจริง หรือว่าจะไปควบรวมอะไรต่างๆเนี่ยช่วยดูให้ดีหน่อย เพราะว่าประเทศไทยไปไม่ได้ อันนี้จะเกิดขึ้น แน่ๆในอนาคตซึ่งทุกวันนี้มันก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะครับก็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 อยากอยากจะฝากไปแล้วก็อยากที่จะให้ ให้ใช้ขีดความสามารถที่ไปรวมกันทุกวันเนี่ยจนกระทั่งจัดตั้งรัฐบาลที่แข็งแกร่งมาได้ แล้วโอกาสที่จะไปไปโค่นล้มก็ยาก เพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวปิดเกมทุกครั้งในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคือการยึดอำนาจของทหาร ตอนนี้พี่ใหญ่ของฝ่ายประชาธิปไตยไปรวมกับทหาร แล้วเราจะเอาใครมายึดอำนาจเขา ประชาชนจะมีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ สี่ ปีมีหนึ่งครั้งในการไปหย่อนบัตร ซึ่งเราก็ต้องไปสู้กับกระสุน บ้านใหญ่ แล้วเอากระแสไปสู้ ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอก มันมีพัฒนาการที่ดี และเราก็เคยได้กลิ่นความเจริญมาครั้งหนึ่งแล้ว ตอนที่กระแสชนะกระสุน แต่ในที่สุดก็ไปควบรวมกิจการกันอีกแล้วแบบนี้เนี่ยมันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากรัฐบาลว่าทำอะไรให้นึกถึงความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนให้เยอะครับขอบคุณครับ